นี่ทุกคนสวยไหมอ่านี่เป็นกังหันลมพลาสติกนะครับผมลมมาเบาๆก็หมุนเลยนะครับผมอ้าวไม่มีลมซะงั้นนี่มาแล้วเบาๆนะครับผมเห็นไหมสวยไหมเป็นเจ็ดสีแบบนี้นะครับกังหันลมสวยๆอย่างนี้นะโอ้ลมแรงมากนะฮะดูความหมุนของเขาเนี่ยฮะโอ้โหดูสวยมากเลยนะฮะอ่าเห็นไหมเอาไปปักกับกระถางต้นไม้หรือว่าเอาไปใส่ที่รั้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะเสียบปุ๊บเนี่ยฮะเขาก็หมุนเองนะฮะเวลาลมมาก็หมุนนะครับผมสวยมากนะครับผมอ่ะซื้อมาแล้วก็ประกอบนิดหน่อยนะครับไม่ยากนะครับผมอ่ะแบบนี้นะครับมีสามขนาดให้เลือกนะอ่าสามขนาดให้เลือกอันนี้ก็ขนาดกลางๆหน่อยนะครับผมเนาะมีเนี่ยพลาสติกเจ็ดสีให้นะฮะสีส้มสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีชมพูแบบนี้นะครับผมเจอลมมาเบาๆเขาก็หมุนให้แบบนี้นะครับผมเนาะอ่าสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะซื้อฝากเด็กๆก็ได้นะฮะเด็กๆชอบด้วยด้วยเหมือนกันเลยนะครับเนาะอ่ะใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดที่ลิงก์หน้าคลิปนะครับ